สวัสดีค่ะ วันนี้แพรก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้นะคะ L กลูต้าอาโมนิ Red Food ว่ามันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง เจ้ากลูต้าอาโมนิ Red Food ตัวนี้ค่ะ มันต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่ว่ามันไม่ใช่สารกลูต้าไทโอนเพียวๆ มันเป็นสารตั้งต้นค่ะ เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ถูกย่อยที่กระเพาะอาหารนะคะ เพราะว่ามันมีตัวนี้เม็ดเคลือบเป็นผักผลไม้สีแดงค่ะ แล้วมันจะไปถูกย่อยที่ลำไส้เล็ก เน้นให้ร่างกายเราสร้างกลูต้าไทโอนได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลูต้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นกลูต้าที่เราสร้างเอง มันก็จะไม่แพ้ แล้วก็ผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมากนะคะ เราทดลองกับหลายคนแล้วคือ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นผล แล้วเราขายมา สาม ปีแล้วเนี่ยไม่มีประวัติการแพ้ใดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันค่ะ รถล้มค่ะ เห็นไหมคะ รอยแผลเป็นเยอะมากปรากฏทานไปค่ะ ดี เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ อันนี้คือหลังจากทานค่ะ หายเป็นปกติเลยอ่ะ คือคนทักเยอะมากว่าไปสัญ ไปศัลยกรรมเพิ่มอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ มาดูคนนี้ค่ะ คนนี้เมื่อก่อนนะคะ ถ่ายรูปกับเพื่อนเป็นไงคะ ดำปึ๊ดเลย ดำกว่าเพื่อนเลย ทีนี้ถ่ายแก๊งเดิมเลยค่ะ ขาวนำเลยค่ะ ขาวกว่าเพื่อนเลย อันนี้ก็ทานเรื่อยๆค่ะ สองเวลาเหมือนกัน แล้วก็เขาก็แอบไปตรวจสุขภาพมาแล้วนะคะ ปลอดภัยค่ะ เช็คแล้วปกติ อันนี้ก็เป็นอีกคนนึงค่ะ อันนี้คือแบบถ่ายกับเด็กนะคะ ตอนแรกดูก่อน คล้ำกว่าเยอะอะค่ะ อันนี้ถ่ายกับเด็กคนเดิมนะคะ ขาวขึ้นค่ะ ขาวขึ้นเยอะมาก ส่วนเคสนี้ อันนี้แบบโหเปลี่ยนสุดๆค่ะ ดูเด็กขึ้นสวยขึ้นเยอะ คนนี้ไปทักว่าแบบไปศัลยกรรมมาหรือเปล่า แต่ปรากฏไม่ใช่ค่ะ ทานแค่แบบกลูต้าโมนิตัวเดียว คือเขาขอบคุณทางเรามากว่าแบบทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตเลย คือเขาดีขึ้นเยอะ ตอนแรกเขาก็กลัวๆสั่งมาก่อนสองกระปุกนะคะ ทีนี้พอกินแล้วไม่มีผลข้างเคียง เขาก็เลยทานยาวเลยค่ะทีนี้นะคะ ลูกค้าเราแต่ละคนน่ารักสุดๆ หน้าตาดีมาก ทานจนสวยทุกคนเลยค่ะ คนเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าแบบเห็นผลไวขนาดนี้ปลอดภัยหรือเปล่า ปลอดภัยแน่นอน ทุกคนตรวจสุขภาพตลอด ตรวจเลือดตลอด อย่างน้องคนนี้นะคะ น้องธนวัฒน์ตัวแทนของเราเอง ตรวจแบบละเอียดเลยค่ะ ปัสสาวะ ผลตรวจเลือด อีกคนนึงค่ะ ผลตรวจปกตินะคะ แล้วก็อันนี้บริจาคเลือดได้ คุณหมอเช็คแล้วปกติค่ะ เช็คเลือดก่อนบริจาคเลือด ปรากฏว่าเลือดปกติ ดังนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่ากลูต้าอาโมนิไม่มีส่วนผสมของยาห้ามเลือด เพราะถ้าเกิดผสมนะคะ คุณไปตรวจเลือด ไปเจาะเลือด เช็คได้อยู่แล้วค่ะ มันขึ้นนะ แล้วก็การที่จะซื้อดูนิดนึงค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ของปลอมเยอะมากๆ เราควรที่จะซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่มีบัตร นี่นะคะ บัตรจะมีสีแดง สีทอง แล้วก็สีเงินค่ะ แล้วก็สังเกตวันหมดอายุนิดนึง จะต้องไม่หมดอายุนะคะ อันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ที่ทำให้คุณทานของแท้แล้วก็เห็นผลค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ตัว แอล กลูต้าอาโมนิ เรดฟู้ด ค่ะ วันนี้ทานมั่งดีกว่า หนึ่งเม็ดนะคะ